ยินดีต้อนรับสู่ เอส เอ Auto Review แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ที่ดีที่สุดสำหรับคนรักรถทุกคน วันนี้เรามีบางสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากมาให้ชมกัน นี่คือ Toyota Prado หกคูณหก ปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมกับความสามารถที่เหนือระดับและการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ Toyota Prado หกคูณหก เป็นรุ่นที่พัฒนาใหม่โดยได้รับแรงบันดาลใจจากรถออฟโรดระดับสูง ถูกออกแบบมาให้มีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมทั้งบนถนนและเส้นทางวิบาก โดดเด่นด้วยระบบขับเคลื่อน หก ล้อที่ให้การยึดเกาะและความมั่นคงที่เหนือชั้นไม่ว่าคุณจะขับขี่บนพื้นทราย โคลนหรือภูเขาสูงก็สามารถเดินทางไปได้อย่างมั่นใจ รูปลักษณ์ของรถถูกออกแบบให้มีความดุดันและแข็งแกร่ง กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูล้ำสมัยและสง่างาม ไฟหน้าแบบเลดทรงแคบช่วยเพิ่มความสปอร์ตและทันสมัย ด้านข้างของรถมีการเสริมโป่งล้อขนาดใหญ่ให้รองรับยางแบบออฟโรดได้อย่างเต็มที่ ส่วนด้านหลังมีพื้นที่กระบะขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความอเนกประสงค์สำหรับการใช้งานในทุกสถานการณ์ ใต้ฝากระโปรงของ Toyota Prado หกคูณหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์อันทรงพลังซึ่งให้แรงบิดสูงและตอบสนองการขับขี่ได้ดี ระบบส่งกำลังอัตโนมัติทำให้การขับขี่ราบรื่นแม้ต้องเผชิญกับเส้นทางที่ยากลำบาก ระบบกันสะเทือนได้รับการออกแบบใหม่เพื่อให้รองรับแรงกระแทกและการขับขี่ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายได้อย่างยอดเยี่ยม ภายในห้องโดยสารของ Toyota Prado หกคูณหก ให้ความหรูหราและทันสมัยคอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายและดูสวยงาม หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะทำให้การควบคุมรถสะดวกขึ้น เบาะนั่งถูกออกแบบมาเพื่อให้ความสบายสูงสุดแม้ต้องเดินทางไกล อีกทั้งยังมีพื้นที่ภายในที่กว้างขวางรองรับการเดินทางของผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบาย เทคโนโลยีความปลอดภัยของ Toyota Prado หกคูณหก ก้าวล้ำไปอีกขั้นด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและกล้องรอบคันที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสภาพถนนที่แตกต่างกันทำให้รถคันนี้สามารถใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ Toyota Prado หกคูณหก ไม่ได้เป็นเพียงรถที่มีดีไซน์ล้ำสมัยแต่ยังตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทางสายผจญภัยหรือต้องการรถที่แข็งแกร่งสำหรับงานหนัก Toyota Prado หกคูณหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบด้วยความสามารถของระบบขับเคลื่อน หก ล้อที่ทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างมั่นคงและปลอดภัยไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็ตาม การเปิดตัวของ Toyota Prado หกคูณหก ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมยานยนต์ในกลุ่มรถออฟโรด เนื่องจากมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาผสมผสานกับความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมได้อย่างลงตัว โครงสร้างของรถถูกออกแบบมาให้มีความแข็งแรงทนทานต่อทุกสภาพอากาศและเส้นทางที่สมบุกสมบันที่สุด แม้ว่ารถจะมีขนาดใหญ่และระบบขับเคลื่อน หก ล้อที่ดูเหมือนจะเพิ่มภาระให้กับเครื่องยนต์ แต่ด้วยเทคโนโลยีการออกแบบล่าสุดทำให้รถมีความคล่องตัวและประหยัดพลังงานมากกว่าที่คาดคิด ระบบขับเคลื่อนยังถูกพัฒนาให้สามารถกระจายกำลังไปยังล้อแต่ละข้างอย่างเหมาะสมทำให้สามารถขับขี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ หากพูดถึงการใช้งานจริง Toyota Prado หก คูณ หก เป็นรถที่สามารถรองรับการเดินทางในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางลาดชันพื้นที่หิมะหรือทะเลทรายรถรุ่นนี้สามารถตอบสนองได้ทุกความต้องการของผู้ขับขี่ อีกทั้งยังสามารถบรรทุกสัมภาระได้มากกว่ารุ่นปกติ ทำให้เหมาะสำหรับทั้งการเดินทางท่องเที่ยวและการทำงานหนักในพื้นที่ที่ต้องการความแข็งแกร่งและความทนทาน สำหรับใครที่กำลังมองหารถออฟโรดที่มีสมรรถนะสูง ดีไซน์โดดเด่นและสามารถตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลาย Toyota Prado หก คูณ หก ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและระบบความปลอดภัยขั้นสูงทำให้รถคันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่มีประสิทธิภาพสูงสุด เป็นอย่างไรกันบ้างกับ Toyota Prado หก คูณ หก ปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณชื่นชอบและต้องการติดตามรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เอส เอ Auto Review เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปถัดไป นี่คือตัวบทที่คุณต้องการสำหรับวิดีโอรีวิว Toyota Prado หก คูณ หก ปี สองพันยี่สิบห้า ในภาษาไทยหากต้องการแก้ไขหรือเพิ่มเติมส่วนใด แจ้งมาได้เลย